สวัสดีแดเนียลนี่ผมเองนะคอบบี้ไมนู ผมเห็นข้อความของคุณบนทวิตเตอร์และรู้สึกประทับใจกับเรื่องราวของคุณอย่างมาก ก่อนอื่นเลยผมขอแสดงความเสียใจกับเรื่องที่คุณสูญเสียคุณพ่อ และผมก็ยินดีที่เห็นคุณแชร์โมเมนต์พิเศษนั้น ที่ผมมีส่วนเล็กๆประกอบ ผมอยากส่งคำเชิญให้คุณและลูกชาย มาดูเกมที่โอลด์แทฟฟอร์ด เราจะได้มีโอกาสได้พบปะพูดคุยกัน และจัดการเรื่องต่างๆ ยังไงก็เข้มแข็งไว้นะครับ ไว้เจอกันเร็วๆนี้ รอบรั้วปีศาจแดงประจำเช้าวันนี้ หลายคนอาจกำลังงงว่าเราเริ่มต้นด้วยข้อความในบริบทอะไรของคอบบี้ไมนู รอบวันที่ผ่านมาเชื่อว่าหลายคนน่าจะได้ทราบ รับรู้ถึงโมเมนต์ที่ทั้งน่ารักน่ายินดี และก็พาให้เสียน้ำตาไปพร้อมกันในเหตุการณ์เดียว ต้นเรื่องคือแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชื่อแดเนียลคิลลีนซึ่งสูญเสียคุณพ่อของเขาไปเมื่อวันอาทิตย์ แต่ความโรแมนติกของพ่อลูกคู่นี้ก็คือโมเมนต์ชีวิตครั้งสุดท้ายที่อยู่ด้วยกันนั้น พวกเขาพ่อลูกกำลังร่วมกันเชียร์สโมสรรักอย่างปีศาจแดง ในเกมเมื่อวันพฤหัสก่อนนั้นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลิกกลับมาเอาชนะวูฟแฮมตันโดยประตูชัยช่วงทดเวลาบาดเจ็บจากคอบบี้ไมนู โดยแดเนียลคิลลีนได้เล่าเรื่องราวช่วงเวลาสุดท้ายของเขากับคุณพ่อเอาไว้บนทวิตเตอร์ว่า ตอนที่วูฟตีเสมอ มันทำให้เราทั้งคู่หงุดหงิดจริงๆ และด้วยความสัตย์จริง ผมไม่เคยอยากให้ยูไนเต็ดทำประตูในเกมไหนได้ไปมากกว่าช่วงเวลาตอนนั้นอีกแล้ว และจากนั้นคอบบี้ก็ก้าวขึ้นมาทำความปรารถนาของผมในโมเมนต์ดังกล่าว ให้มันเกิดขึ้นอย่างอัศจรรย์ ผมเห็นคุณพ่อชูแขนขึ้นอย่างโลดโผนด้วยความดีใจ บนใบหน้าพ่อมีรอยยิ้ม พ่อบอกเราในตอนนั้นว่าเพราะแบบนี้ไงเราถึงเป็นยูไนเต็ด และตอนที่คุณจะให้สัมภาษณ์สื่อภาคสนามพ่อก็บอกว่า ผมควรอยู่ต่อเพราะเขาอยากฟัง ผมรู้ดีว่าฟุตบอลมันคือเรื่องของถ้วยรางวัล แต่เชื่อเถอะคอบบี้สำหรับเราแล้ว คุณได้ทำประตูที่สำคัญที่สุดให้กับครอบครัวของเรา คุณกลายเป็นฮีโร่ของครอบครัวเรา คุณกลายเป็นนักฟุตบอลอายุ 17-18 ปี ที่ผมยกย่องบูชาไปแล้ว ขอบคุณจริงๆ กับช่วงเวลาสุดแสนพิเศษ ผมมั่นใจได้ว่าคุณจะไขว่คว้าอะไรได้อีกมากมาย ตลอดเส้นทางอาชีพของคุณ นั่นคือเรื่องราวเริ่มต้นที่ทำให้คอบบี้ไมนูทำการส่งข้อความเป็นวิดีโอ พร้อมคำพูดที่นำมาใส่ในต้นคลิปเช้านี้ ถือเป็นเรื่องราวดีๆ ที่พิสูจน์ถึงอานุภาพของกีฬาฟุตบอลว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการแพ้ชนะ แต่มันคือชีวิตคือผู้คนและมีอีกหลายคนยกให้มันเป็นมากกว่านั้นด้วยซ้ำนอกจากเรื่องราวดีๆของแฟนบอลกับคอบบี้ไมนูแฟนบอลปีศาจแดงก็ได้ฟินกันต่อกับอีกหนึ่งภาพข่าวน่าชื่นใจ เมื่อโรบินฟานเพอร์ซี่ อดีตดาวยิงผู้พาปีศาจแดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 20 ได้กลับมาเยือนโรงละครแห่งความฝันอีกครั้ง อีกทั้งยังมีภาพคู่กับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันบรมกุนซือชาวสกอตที่ร่วมกันพาทีมคว้าแชมป์ลีกสมัยล่าสุดมาครองได้เมื่อ 10 กว่าปีก่อน จริง ๆ แล้วรายละเอียดการกลับมายังถิ่นเก่าของ RVP มันมีอะไรที่มากกว่าแค่การกลับมาเยี่ยมเยือนตามความคิดถึงนะครับ เพราะในอีกเหตุผลหนึ่งของการกลับมาครั้งนี้ก็คือ การกลับมาตามแนวทางปฏิบัติฝึกอบรมของยูฟ่าโปรไลเซนซึ่งก็จะเป็นอย่างที่เราเห็นภาพข่าวกันในรอบวันที่ผ่านมานี้ที่โรบินฟานเพอร์ซี่ไปปรากฏตัวชมการซ้อมของทีมชุดใหญ่ที่แคริงตันและก็จะมีการทำเวิร์กช็อปงานกับทางสตาฟของทีมบางส่วนเคียงข้างกับโค้ช2คนจากประเทศเนเธอร์แลนด์นั่นคือรูเบนเดอุยและทีมเบคเคนนั่นแหละครับอีกเหตุผลหนึ่งของการกลับมายังโรงละครแห่งความฝันของ RVP ส่วนอีกข่าวที่เป็นไฮไลท์ในกระแสรอบวันที่ผ่านมาอีกชิ้นหนึ่งคือเรื่องของคริสเตียน เอริคเซ่นซึ่งมีรายงานข่าวจากสื่อใหญ่อย่าง ESPN ระบุว่าตลาดหน้าหนาวที่เพิ่งปิดตัวลงไปไม่นานนี้เขาถูกจับตามองจากทางกาลาตาสลายอย่างจริงจังหากแต่เป็นทางทีมดังแดนไก่งวงที่ไม่ตัดสินใจยื่นข้อเสนอเข้ามาทว่ามีความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะจัดแจงข้อเสนอใหม่ที่ดีและพร้อมกว่ายื่นเข้ามาซื้อเอริคเซ่นในช่วงตลาดซัมเมอร์กลางปีนี้โดยที่ตัวสัญญาของเอริคเซ่นก็ถือว่าอยู่ในหมวดสุ่มเสี่ยงที่ทีมต้องตัดสินใจเพราะเมื่อเข้าสู่กลางปีนี้จะเท่ากับสัญญาของเขาเหลือแค่ปีเดียวเท่านั้นน่าสนใจตรงที่แผนงานของเอริกเทนฮากรวมถึงฝ่ายบริหารชุดใหม่จะมองสถานะของเอริคเซ่นเอาไว้ตรงไหนด้วยนะครับจากอายุที่เข้าวัย 31 ปีและสภาพร่างกายที่ไม่ได้แข็งแกร่งยืนระยะได้เหมือนช่วงหนุ่มๆการปล่อยตัวออกในตอนที่ยังพอได้อะไรกลับคืนมาบ้างก็ถือเป็นทางเลือกที่น่าสนใจแต่อีกทางหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าสถานภาพความเป็นผู้เล่นประสบการณ์สูงของเอริคเซ่นน่าจะยังพอมีประโยชน์ต่อทีมในหลากหลายแง่ได้อยู่เช่นกันโดยเฉพาะหากว่าตัวเขาไม่มีปัญหากับเรื่องการที่ต้องนั่งสำรองสลับบ้างอยู่แล้วก็ถือเป็นตัวเลือกนักเตะไว้ใช้งานหมุนเวียนที่มีคุณภาพสูงคนหนึ่งอีกทั้งค่าเหนื่อยเองก็ไม่ได้สูงมากมายอะไรบางทีการจะเก็บไว้อาจเป็นประโยชน์มากกว่าแต่ก็ต้องดูที่สถานการณ์ณตอนนั้นประกอบด้วยเหมือนกันยังไงก็ต้องตามดูกันต่อครับสำหรับเคสนี้ด้านความคืบหน้ากรณีอาการบาดเจ็บของเมสันเมาท์ที่อยู่ในระหว่างฟื้นร่างกายตามข้อมูลที่แมนเชสเตอร์มินิวทำเป็นสกู๊ปข่าวเอาไว้เผยว่าเมสันเมาท์ก็จะได้กลับมามีส่วนร่วมกับทีมอีกครั้งในเร็ววันนี้แต่ไม่ได้ลงรายละเอียดว่าเป็นวันที่เท่าไหร่กับดีลราคา 60 ล้านปอนด์ที่ปีศาจแดงดึงตัวมาจากเชลซีในช่วงหน้าร้อนปีก่อนต้องยอมรับว่านี่คือหนึ่งในดีลที่เอริกเทนฮากถูกวิจารณ์หนักมากดีลหนึ่งเนื่องจากหลายฝ่ายมองว่าเขาลำดับความสำคัญตำแหน่งที่ทีมต้องการจริงๆในเวลานั้นผิดไปอีกทั้งยังมีรายละเอียดตรงที่ตอนที่เดินดีลนี้อยู่ตัวของเมสันเมาท์ก็อยู่ในสถานะได้รับบาดเจ็บอยู่แม้บางฝ่ายจะวิเคราะห์ว่านี่คือมิดฟิลด์ไดนาโมในความต้องการของเอริกเทนฮากจริงๆที่อยากได้มิดฟิลด์ตัวพลังงานที่สามารถไล่ pressing แดนบนแบบเข้าใจแท็กติกก็นับตั้งแต่เมสันเมาท์เข้ามาเขาได้เล่นกับทีมไปเพียงแค่น้อยนิดก็ประสบปัญหาอาการบาดเจ็บไป2รอบใหญ่เกมลีกนัดล่าสุดคือเมื่อเดือนตุลาคมส่วนการลงสนามเกมล่าสุดของเขาคือ 11 พฤศจิกายนซึ่งชัดเจนว่านี่ไม่ใช่เรื่องที่เอริกเทนฮากตั้งใจอยากให้เกิดแน่ๆแต่คำถามมันไม่ได้อยู่ที่เรื่องว่าเมสันเมาท์ตอบโจทย์ทีมได้ขนาดไหนเพราะสิ่งที่ผู้คนสนใจมากกว่าก็คือแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดรู้รายละเอียดตื้นลึกหนาบางของสภาพร่างกายและประวัติอาการบาดเจ็บของเมาท์มากเพียงใดต่างหากเพราะต้องไม่ลืมนะครับย้อนไปซีซั่นสุดท้ายกับเชลซีเมาท์ก็ไม่ได้มีส่วนร่วมลงสนามเลยใน 18 เกมหลังสุดของฤดูกาล 2022-23 จากปัญหาอาการบาดเจ็บนอกจากนั้นการลงเล่นตัวจริงในปีปฏิทิน 2023 ก็ทำไปได้แค่ 9 ครั้งและน่าสนใจกว่านั้นคือจากจำนวน 9 เกมที่ลงเล่นตัวจริงมีแค่เกมเดียวที่เล่นครบ 90 นาทีสภาพร่างกายและประวัติอาการบาดเจ็บจึงเป็นหัวข้อหลักที่ทีมงานปีศาจแดงถูกตั้งคำถามหนักมากว่าได้มีการทำการบ้านกันมาก่อนไหมก่อนจะเดินหน้าดีลนี้อีกทั้งเมื่อเมสันเมาท์เข้ามาแล้วยังเกิดคำถามตามมาจากการเล่นของเขาในสนามด้วยว่า ตำแหน่งไหนจะเหมาะสมที่สุดกับเขาเพราะแม้จะมีความทุ่มเทมีความขยันทำงานหนักแต่ความลงตัวยังดูก้ำก้ำกึ่งกึ่งจนแฟนบอลเองก็ชี้ไม่ได้ว่าตำแหน่งที่ดีที่สุดจะเป็นตำแหน่งอะไรกันแน่แล้วพอมีค็อบบี้ไมนูแจ้งเกิดมาในตำแหน่งตัวเชื่อมเกมก็เท่ากับเมสันเมาท์ถูกตั้งคำถามหนักขึ้นอีกว่ากลับมาแล้วจะเอาลงตรงไหนเพราะตำแหน่งตัวเชื่อมเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่มีการคาดเดาว่าเอริกเทนฮากอยากได้เมสันเมาท์เข้ามาเติมเต็มพื้นที่ตรงนี้ด้วยเหมือนกันเอาง่ายๆว่าถ้าเทียบกับแดนกลางแกนหลักของทีมเวลานี้ทุก role play จะเห็นว่าเมสันเมาท์ไม่ได้เหนือกว่าใครเลยนะครับตำแหน่งหมายเลข6ก็ยังทำได้ไม่เท่าคาซิมิโร่ตำแหน่งหมายเลข8ชื่อชั้นอาจดีกว่าค็อบบี้ไมนูจากสภาพร่างกายและวิธีผลิตการเล่นฟุตบอลในสนามค็อบบี้ไมนูก็พิสูจน์แล้วว่าไม่ได้เป็นรองเท่าไหร่ไม่ต้องไปพูดถึงตำแหน่งที่เป็นของบรูโน่ เฟร์นันเดสซึ่งเมสันเมาท์ก็ยังดูทำได้ไม่เด่นไม่ครอบคลุมมากเท่านั่นหมายความว่าเวลานี้เมสันเมาท์แม้จะหายเจ็บกลับมาเขาก็เป็นแค่ตัวสำรองที่ดีที่สุดเท่านั้นของแดนกลางชุดปัจจุบันมันเลยกลายเป็นปัญหาเป็นคำถามที่ถูกยิงตรงใส่เอริกเทนฮากมาตลอดว่าลำดับความสำคัญก่อนหลังของตำแหน่งผู้เล่นที่ควรต้องดึงเข้ามาในช่วงหน้าร้อนผิดเพี้ยนไปเพราะแทนที่จะเอาเงิน60ล้านปอนด์ไปเติมตำแหน่งอื่นอย่างกองหน้าหรือกองหลังเช่นการมันยังกระทบชิ่งมายังการที่พวกเขาไม่มีเงินลงทุนในตลาดหน้าหนาวที่เพิ่งปิดตัวลงไปนี้ด้วยตัวผู้เขียนบทความยังเสริมด้วยนะครับว่าไม่ใช่แค่ตำแหน่งแดนกลางที่เมสันเมาท์แยกจะกลับมาแย่งชิงตัวจริงไปจากใครเพราะแม้กระทั่งตำแหน่งริมเส้นเวลานี้จากก่อนหน้าที่เคยมีคำถามตัวโตเรื่องปีกขวาที่หาความลงตัวจากผู้เล่นคนไหนไม่ได้และหลายคนก็คิดกันว่าเมสันเมาท์กลับมาแล้วอาจเติมเต็มพื้นที่ตรงนี้ได้ทว่าทำไปทำมาเวลานี้กับการที่การาโชแสดงตัวชัดว่าเขาเล่นได้ดีทั้งซ้ายและขวาเมื่อซ้ายมีแรชฟอร์ดยังไงขวาก็ไม่ผิดจากการาโชแน่นอนซึ่งมันก็เท่ากับปิดพื้นที่ที่คนจะพูดถึงเมสันเมาท์ในบทบาทตัวริมเส้นเข้าไปอีกต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องความสามารถที่เมสันเมาท์มีนั้นไม่ใช่ประเด็นคำถามหลักแต่ประเด็นที่แมนเชสเตอร์นิวต้องการสื่อสารออกมาจริงๆก็คือแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเสียโอกาสที่ดีในการจะเดินดีลอื่นที่น่าจะสร้างประโยชน์ในเนื้องานได้มากกว่าเมสันเมาท์เวลานี้